น่าจะใช่
For your computer with by ไอ้เหี้ยนี่อ่านไม่ออก
น่าจะใช่
โอ้โห โอเคผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง TK Shop TK Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่ แต่ว่าเป็นร้านที่ฟีนิกซ์ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูตรชายสูตรหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูตรหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคานะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไร ถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มีแบบพี่ผมอยากผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม TK Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรใส่ มาที่นี่ได้นะครับผม ครับ TK Shop
ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งไข่โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้ายมึงแดมมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลายถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลยเตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลยตัวเป็นรูเลยแม่งยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทั้งหัวมึงโลกไข่โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทั้งหัวมึง
ผมไม่เก่งจริงผมไม่เก่งจริง
ผมไม่เคยเล่น FiveM มาเลยอ่ะ
อันนี้พี่เพิ่งเล่นครั้งแรกเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อนั้นพี่สองสองไม่เล่นสองสองกับพี่พี่ไปอยู่กับพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เดี๋ยวผมอยู่กับอีกคนนึงเอาป่ะพี่ สองสองพี่
อ่า
เล่นกันขำๆพี่ไม่ต้องซีเรียสพี่
อ่าได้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 ครับได้ครับ
อ่าครับครับ ไม้มีดนะพี่ไม้มีดนะไม้มีดนะพี่
อะไรนะครับ
ไม้มีดนะไม้มีดนะพี่
อ๋อโอเคครับ
คุณไปไปไป
กับใครอ่ะ
ฮะ นั่นนั่นนั่น พี่สาวกับพี่ชายคนนั้นแหละ โอ้โหไม้มาสุด โอ้ตาย
อันแดอันแดอันแด
เดี๋ยวแต่วะ
เฮ้ย เป็นใจพี่เป็นใจ เออพี่ลิกพี่ลิก พี่ลิก
โอ้โหพี่โคตรเก่งเลยพี่โอ้โหเนี่ยอันนี้แบบผมเพิ่งเล่นเนี่ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยแก่
พี่อย่างเก่งเลยพี่โอ้โหเก่ง
แน่นอนน้อง
พี่โคตรเก่งเลยพี่โคตรเก่งเลย
แน่นอนพี่
ว่า
โอ้
แน่นอน
โห
ผมเก่งอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนน้องไม่ต้องชมพี่
กดสเปซ หน้า
พี่เขิน
เอาว่าไงคุณว่าไงว่าไง
โอ้ยเหี้ย
ค้าง
ไม่ได้คุยกับกู
สัตว์
ไอการดราม่าเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
<laughs>
<laughs> ไรแม่ ไม่อาบน้ำเลยนะ2 ทุ่มแล้วแม่ไม่อาบน้ำน่ะ บอกลูกไปอาบน้ำตัวเองไม่อาบน้ำเองโว้เน่า
บอกลูกไปอาบน้ำแต่ตัวเองไม่ยอมอาบ แล้วกี่ทุ่มแล้วข้าวปลาไม่กินเนี่ย ไม่กินใช่ไหมจะได้คว่ำจาน
ได้
ดี
แล้วจะคว่ำทำไมเรา จะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านนาย่ามาแล้ว
ไม่กินใช่ไหม
ไม่กินไม่เป็นไรหรอกกินไปเถอะ ก็กินไปสิใครห้าม หนูเข้าไรออดไม่ได้ค่ะหนูลืมรหัส เหรอเหรอว้าว ตลาดมาแล้ว เหรอว้าว นี่ว้าว
27%อยู่เลยไอ้เหี้ยเสียเวลาไอ้สัตว์
จริงปะ
เออรอรอไปก่อน ถ้าเข้าไม่ได้กูกด ticket แม่งเลยคุยเสีย10 บาท กูเสีย10 บาทฟรีนะฮะฮะฮะ
งื้องื้องื้อตกใจ
ไอ้เหี้ยเขาเพิ่งหัดเล่น FiveM ครั้งแรกไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นพี่พี่
ใช่เหรอพี่ วู้ว้าว
พี่จะเอาผมเลยเหรอ่ะพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เรียบร้อยพี่โดนสวนโปงแน่ จริงปะการน้อง
ฟังนะฟังนะพี่โดนส่วนดากเลยอะ
จริงปะการ
กูปิดแชร์แป๊บ ไม่รู้
การแต่กูเข้าได้แล้ววะ
เอา
เอาดี
อันนี้กูต้องทำอะไร
เออ
Reboot from computer which by บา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  มันแปลว่าอะไรคือให้กูรีคอมใช่ปะ
ฮะ
ให้กูรีคอมใช่ปะ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์มึงต้องดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนดิ
ไม่ก็ ไม่มึงฟังกูนะนี่ไง อ่ะบะบะบะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะ reboot
น่าจะใช่
for your computer with by ไอ้เหี้ยนี่อ่านไม่ออก
น่าจะใช่
โอ้โห
โหเหี้ยอะไรพี่หยอก
ไม่กูไปอีโมสอง <laughs> กูไปอีโมสองใส่เนี่ย
ใส่แฟน
ไม่ใส่คนที่
สวัสดีค่ะพี่ขา
Every day we die every day weชูชกาย every day we die
ว่า
กูดูว่าไอ้เฮียโอ
หนูชื่อโอชินะคะแม่งตัวใหญ่นะ
โอ้
เป็นไง เชี่ยมันตึงจริงเลยว่ะทำอะไรก็ตึงหมดเลยเฮีย ไม่โหลดแม่งแล้วเฮีย FiveM เกมปัญญาอ่อนเล่นวาโลดีกว่า
Every day we dish ah every day we night every day it every day we night of day we อามาเตวิกูมีนายเอ ไม่มีใครขัด เองเพียงเท่านี้
แล้วครับพี่
เดี๋ยว อ่ะบายบายบาย F B I F B A
เออ
B I I ตอบกูหน่อยก็ได้ มึงตามอะไรกูทุกเรื่อง
ชอบเลย
เฮ้ย
ขอเป็นกิ๊กเฉยๆเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแม่มึงอะ
เฮ้ย
แม่มึงอะ
แม่กาเรียกแม่ มันบอกว่าเฮ้ยแม่มึงอะ
เก่งคุณด้วยเก่งเกินคุณด้วยเก่งเกิน
มันพูดอย่างเงี้ยจริง
ไม่ได้พูด
มันพูดว่าเฮ้ยแม่มึงอะ เออแล้วไงอะทำไมอะเออเออ เออเอออย่าเอาแม่มาเล่นไอ้ควายพ่องตาย
มึงอะไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวมึงดูมึงยังด่าเลยพ่อมึงตายพ่อมึง
ไปเรียกพ่อมาดิ
เรียกแม่มาดิไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
ต้องใส่เกราะไหมอ่ะ
มึงนี่
อะไรอะกูไม่ได้ยิน
ว่าไงว่าไงว่าไง
ต้องใส่เกราะไหม
ไปถามพี่เขาไอ้พี่เขาเออเออพี่เขาเพิ่ง
แล้วตัวเองด่าเขาทำไมอะ
น่าจะไม่
เออมึงจะด่าเขาทำไมวะ
ไม่ ไม่พี่เขาเพิ่งหัดเล่น FiveM
มึ งอะจะด่ากูทำเหี้ยอะไร
เราก็ไป
อืม งั้นเราก็ไม่ต้องใส่ก่อนก็ได้ครับพี่เขาเพิ่ง
ตีเขายับเลย
ไม่พี่เขา
ใช่ครับพี่เราไม่ต้องใส่เกราะเราใส่หน้ามึงอะ
พี่ พี่พี่เขาเพิ่งหัดเล่น FiveM อะก็ใส่ก่อนไม่โดน
อ่าฮะ
สมัยเราเนี่ยโอ้โห
ใส่หน้ามึงอะ การไอ้กัน
หืม อะไร
ดูจอดูจอ นี่นี่นี่เดี๋ยวกูพาไปทัวร์
โอ้ยไอ้เหี้ยเล่นไฟฉายใส่กู ไอ้เหี้ยพี่เขาเล่นไฟฉายไอ้เหี้ยไฟฉายขี้
พาไปทัวร์แถวบ้าน นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปทัวร์แถวบ้านกู
ไอ้เหี้ยเขาเล่นไฟฉายเขาเล่นไฟฉายสองสอง ไอ้เหี้ย
เอาดิ
ไหนบ้านมึง
เขาปัญญาอ่อนหรือปัญญาอ่อนเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่เขาเพิ่งหัดเล่น FiveM
โอ้โอ้ ไอ้เฮียวัดพรมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกู
เนี่ยบ้านมึงเหรอ
หาย
เจอ
เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนเล่นหัดเล่น FiveM
นี่ใครอีป้าที่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์เดินผ่านหน้าบ้าน
เอาไอ้เหี้ย
นี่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  นี่นี่นี่
เอา
เขาเอาไป
นี่นี่
ไฟฉายตีเราตาย
ฮะ
รออะไรอ่ะคุณเขาเอาไปฉายตีเราเลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่เฮียเข้าผิดซอยเฮีย
เออ คุณไปฉายอุ้ยเอ้ย
นี่เห็นป่ะไหนไหนเนี่ยหลังเนี้ย
อ่ะเห็น
เออน่ะบ้านกู
บ้านมึงเหรอ
เออ เดี๋ยวกูอยู่ตรงเนี้ยของบ้าน
แอคว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครเนี่ยเย้โดดเรียนในควายอ๋อไม่ใช่โทษที แล้วก็พาไปที่ที่กูไปเล่นบ่อยนะ แล้วเราจะขับรถมาตรงนี้นะขับรถมาฝั่งนี้นะครับ แว้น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  แว้นงั้นมาครับทุกคน แล้วก็ขับมาครับขับมาเว้ย เนี่ยเราจะเห็นปั๊มนี่นะครับปั๊มปตท
เขาบอกรับประกันไม่โดนแบนแต่ว่ารหัสโดนแบนคืออะไรวะ
แจ้ง ticket เลยน้อง พยายามไปไม่ได้หรอกจะเป็นแม่มดเสกคาถาไม่ไล่ออน
ไอ้เหี้ย
นี่นะครับ
ไปฉายขี้กู
เนี่ยครับ คุณกัน
ว่าไงครับ
นี่เข้าซอยนี้ไปก็จะเป็นหอเพื่อนกู นี่ หอที่เพื่อนกูอยู่อะที่กูไปหาประจำอะที่กูแงนรถไปอะ
เด็กหอ
หอมันเองอะหอมันอะ
อ๋อ
มันเปิดหออะ ไปอยู่ได้นะครับ
เอาดี
เออโคตรตึงอะ
ไอ้เหี้ย
แต่ เนี่ยครับนี่
สองสองโฉมใหม่เอาไปฉายมาสองสอง
นี่คุณเห็นไหมครับ
เดี๋ยวกูไป
เนี่ยรถพี่มันและนี่คือห้องมัน นี่ของห้องยามัน ไงเชี่ยแม่งเชี่ยแม่งตึง โหลดเร็วๆดิควายเดี๋ยวตบให้ดิ้นหมดไอ้ควายเหี้ยดำ
อุ้ยอุ้ย
ดูดิ
กูแจ้ง ticket เลยเหรอ
อย่างเลยมึงก็แชร์จอสีสัตว์ แล้วมึงก็แคปรูปให้เขาดูอะว่ารหัสโลนแปนครับ10
แบบเลย
บาทเอาคืนมา
พ่อมึงอะ
ตาขวากระตุกแสดงว่าดีแน่นอน ทำไป
กูกระตุกทั้งสองข้างอะ ขำที่อะไรอะ
มึงบอกมึงกระตุกของข้างเลยอะ
กระตุกเยอะแล้วไข่อะ
การ
อะไร
มึงลองกด Windows D ดิ